ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
น้ำแข็งโบราณที่อยู่ภายในสวนของอาคารตะวันทองคำทั้งหมดอย่างมากก็ขายได้1 ล้านล้านแต่ยามนี้มีผู้ที่ต้องการซื้อพวกมันทั้งหมดในราคา10 ล้านหมายความว่าภายในนั้นย่อมมีสมบัติหากผู้ที่ถือครองน้ำแข็งโบราณไม่เป็นบ้าพวกมันย่อมไม่ขาย ท่านผู้อาวุโสผู้ทรงเกียรติท่านพอจะช่วยเราทำลายน้ำแข็งโบราณเหล่านี้ได้หรือไม่ ชื่อฟงหลงเดินเข้าหาหลี่โปจุนก่อนกล่าวด้วยความนอบน้อมตัวมันเป็นถึงราชาเม็ดยาจึงทราบว่าเพลิงของหลี่โปจุนไม่ธรรมดา อีกไม่กี่วันงานเจรจา3ดินแดนจะเริ่มขึ้นการที่ผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังจะปรากฏจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอีกอย่างสถานที่แห่งนี้ยังเป็นถึงแดนสวรรค์ชั้น10ผู้อาวุโสหลี่ช่วยพวกมัน ภายในน้ำแข็งโบราณเหล่านั้นไม่มีอะไรอยู่เลย เสียงหัวเราะของเฉินเซี่ยงดังก้องอยู่ในหัวของชายชราชายชราแอบนับถือเฉินเซี่ยงที่กลั่นแกล้งอาคารตะวันทองคำได้อย่างเจ็บแสบ ลีโปจุนเร่งรับคำและลงมือทำลายน้ำแข็งภายในสวนอย่างรวดเร็ว น้ำแข็งโบราณทั้งสวนถูกทำลายกลายเป็นผลึกทรายคนของอาคารตะวันทองคำช่วยกันค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่แต่กลับไม่พบอะไรสักอย่างทำให้ผู้คนที่เฝ้ามองแอบหัวเราะ หากพวกมันขายไปก็ได้ผลึกศิลาถึง10 ล้านล้าน ฮ่าฮ่า พวกมันเป็นตัวโง่เง่าโดยแท้ อาคารตะวันทองคำผู้ประสบเคราะห์กรรม พวกมันต้องอยากตายแน่พวกมันคงเสียใจที่ไม่ได้ทำลายน้ำแข็งก้อนที่มีศิลาแห่งการรู้แจ้ง เมื่อหลู่ชินเหลียนเห็นสีหน้าสะใจของเฉินเซี่ยงนางจึงแอบแค้นเสียงในใจพวกนางได้รับการขนานนามว่างูพิษแม้สตรีในนิกายของนางจะงดงามขนาดไหนก็ตาม แต่จากการกระทำของเฉินเซี่ยงในยามนี้ดูเหมือนจิตใจของเฉินเซี่ยงจะดำมืดจนดูราวกับหลุมที่ไร้ก้นเมื่อนางเทียบนิกายเสียงสวรรค์ของนางกับเฉินเซี่ยงแล้วพวกนางกลายเป็นคนธรรมดาไปเลยอีกอย่างเฉินเซี่ยงยังเจ้าเล่ห์จนไม่อาจตามได้ทัน ช่างน่าเสียดายหากท่านมีน้ำแข็งโบราณข้าจะมาหาท่านใหม่เฉินเซี่ยงจ้องมองสีหน้าซีดขาวไร้วิญญาณของชื่อฟงหลงพลางถอนหายใจแล้วจากไป นายน้อยท่านพอจะให้เกียรตินั่งจิบชาพูดคุยกับข้าได้หรือไม่ หลู่ชินเหลียนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนหวานและไพเราะทำให้ผู้คนมากมายจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยความอิจฉา ด้วยความยินดี เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว จริงๆแล้วหลู่ชินเหลียนจะขอ500,000 ล้านผลึกศิลาของนางคืนเพราะนางไม่ไว้ใจเฉินเซี่ยง นางกลัวเฉินเซี่ยงจะกลับคำ เฉินเซี่ยงกล่าวลาหลี่โปจุนและเทพยักษ์ขาวก่อนจะเดินทางไปพร้อมกับหลู่ชินเหลียนยามนี้แผนการทำลายอาคารตะวันทองคำของเขาสำเร็จลุล่วง หลู่ชินเหลียนพักอยู่ที่บ้านขนาดเล็กหลังหนึ่งที่ภายในอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมเมื่อไปถึงที่พักของนางเฉินเซี่ยงมีโอกาสได้เห็นสาวงามมากมายพวกนางแต่ละคนงดงามโดดเด่นทั้งยังสวมใส่เสื้อผ้าเบาบางกลิ่นหอมที่ยากจะต้านทานโชยมาจากร่างกายของพวกนางราวกับสามารถกระชากวิญญาณของผู้สัมผัสกลิ่นทำให้เฉินเซี่ยงอยากจะอยู่ที่นี่นานๆ เมื่อหลู่ชินเหลียนเห็นสายตาชั่วร้ายของเฉินเซี่ยงนางจึงแค่นเสียงนางกล่าวเตือนสายตาของเฉินเซี่ยงเพราะกลัวว่าการกระทำของเขาจะทำให้นิกายเสียงสวรรค์ของนางได้รับความเสียหายเมื่อครั้งที่เฉินเซี่ยงติดอยู่ในนรกแห่งสายฟ้าสวรรค์ นางมีโอกาสได้เห็นหลิวเมิ่งเอ๋อฮวาเซียงเว่และตงฟางซินเยเว่ที่เป็นห่วงนางประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะท่าทีของหลิวเมิ่งเอ๋อ หลังจากศิษย์นิกายทั้งสามที่อยู่ใกล้ชิดหลู่ชินเหลียนจากไป นางก็แบมืออันขาวนวลราวกับหยกของนางออกมาคืนผลึกศิลาให้ข้าได้แล้วถึงข้าจะเป็นจักรพรรดินีปีศาจแห่งนิกายเสียงสวรรค์แต่ข้าก็มีผลึกศิลาอยู่ไม่มาก เหตุใดข้าจะไม่คืนให้ท่าน เฉินเซี่ยงโยนกระเป๋าผลึกศิลาให้นางยามนี้ทั้งสองสนิทสนมกันพอสมควรเฉินเซี่ยงเคยใช้ปราณเน่าสลายแลกเปลี่ยนกับเมล็ดบัวศักดิ์สิทธิ์ของนาง เจ้าว่างนักหรือ ถึงได้มาก่อเรื่องที่เมืองสายฟ้าสวรรค์ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ นางกล่าวราวกับพี่สาวสอนน้องชาย ข้าแค่มาเดินเล่นแต่คาดไม่ถึงว่าจะได้โชคลาภมากมายขนาดนี้ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวหลู่ชินเหลียนถอดผ้าคลุมเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงามและละเอียดอ่อนของนางก่อนจะรินน้ำชาให้เฉินเซี่ยงแม้นางจะเป็นจักรพรรดินีปีศาจแต่นางจะปฏิบัติกับแขกเรืออย่างสุภาพเสมอ นางให้ความรู้สึกของสตรีที่อ่อนโยนราวกับสายน้ำยิ่งนางและเฉินเซี่ยงได้ผ่านการแลกเปลี่ยนสิ่งอันตรายและเป็นความลับความสัมพันธ์ของทั้งสองจึงพัฒนาไปในทางที่ดีมากขึ้นราวกับต่างฝ่ายต่างทราบความลับของกันและกัน ข้าขอดูศิลาแห่งการรู้แจ้งได้หรือไม่ นางกล่าวพลางยิ้มให้เฉินเซี่ยงอย่างงดงาม คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะบรรลุเนตรวิญญาณแรกเริ่มดูเหมือนมันจะช่วยให้เจ้ามองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในน้ำแข็งโบราณ เฉินเซี่ยงนำศิลาแห่งการรู้แจ้งออกมาแล้ววางไว้ในมือของนางแต่ขณะถอนมือกลับเฉินเซี่ยงฉวยโอกาสสัมผัสมือที่ละเอียดอ่อนและนุ่มละมุนของนางจนทำให้นางถลึงตาใส่ ข้าเคยบอกไปแล้วว่าต่อให้ข้าใช้เนตรวิญญาณแรกเริ่มก็ไม่อาจมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในน้ำแข็งโบราณ ท่านไม่เชื่อหรือ เฉินเซี่ยงยิ้มกรุ้มกริ่ม ข้าไม่เชื่อ เจ้าเล่นเล่ห์กับอาคารตะวันทองคำขนาดนั้นข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไร นางกำศิลาแห่งการรู้แจ้งแน่นพลางสังเกตรูปแบบวิญญาณอย่างระมัดระวังนางลองใช้สัมผัสเทพสำรวจรูปแบบวิญญาณซึ่งนั่นทำให้นางอัศจรรย์เพราะบนพื้นผิวของศิลามีรูปแบบวิญญาณมากมายนับไม่ถ้วนราวกับมหาสมุทรอันไร้ที่สิ้นสุดแต่ละรูปแบบวิญญาณประกอบด้วยข้อมูลมากมายซึ่งก็คือเต๋าอันยิ่งใหญ่ นิกายเสียงสวรรค์ของข้าอยู่ไม่ไกลจากดินแดนน้ำแข็งโบราณมากนักหลังจากงานเจรจาสามดินแดนจบลงเจ้าพอจะเดินทางมาที่นิกายของข้าได้หรือไม่ นางยื่นส่งศิลาแห่งการรู้แจ้งคืนให้เฉินเซี่ยงข้าจะรับรองเจ้าเป็นอย่างดี เฉินเซี่ยงเข้าใจความหมายของนาง นางอยากให้เขาช่วยดูน้ำแข็งโบราณให้ซึ่งหมายความว่านิกายเสียงสวรรค์ของนางมีน้ำแข็งโบราณอยู่เป็นจำนวนมาก ฮ่าฮ่าพี่หลู่ก็รู้ว่าข้ามิใช่ธรรมดา การที่ท่านจะหยิบยืมตัวข้าย่อมไม่ง่าย เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าว ในเมื่อเจ้าเรียกขานข้าว่าพี่หลู่เจ้าจะไม่เห็นแก่หน้าข้าบ้างเลยหรือ นางแสดงท่าทีโกรธเคือง ข้าต้องไปนิกายเสียงสวรรค์ของท่านแน่เพียงแต่ท่านต้องช่วยข้าเรื่องหนึ่งจู่ๆสีหน้าของเฉินเซี่ยงก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดจริงจัง กล่าวมาเถอะ ดวงตาของนางเป็นประกาย ด้วยเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นทั้งหมด ข้ามั่นใจว่าเฉินวูแผ่นดินใหญ่ต้องถูกขุมกำลังโบราณจู่โจม ข้าต้องการให้ท่านคุ้มครองเฉินวูแผ่นดินใหญ่ เฉินเซี่ยงกล่าว ต่อให้ข้าไม่ลงมืออาจารย์ของเจ้าย่อมคุ้มครองได้ นางขมวดคิ้วนางไม่เข้าใจว่าเหตุใดเฉินเซี่ยงถึงได้เคร่งเครียดนัก เฉินเซี่ยงส่ายหน้าพลางกล่าวเฉินวูแผ่นดินใหญ่ไม่ธรรมดาอย่างที่ท่านคิดที่นั่นเก็บซ่อนความลับไว้มากมายเพียงแต่ข้าก็ไม่ทราบว่าความลับเหล่านั้นมีอะไรบ้างหากขุมกำลังอื่นๆทราบเรื่องนี้พวกมันต้องร่วมมือจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่แน่ เฉินวูแผ่นดินใหญ่เป็นที่เก็บซ่อนของอาวุธแห่งสัตว์เทพทั้งสี่มีทางผ่านที่นำไปถึงแกนพิภพมีเส้นทางที่นำไปถึงสัตว์เพลิงโบราณและเป็นสถานที่ถือกำเนิดของหลงเสวียอีนอกจากนี้โลกธรรมดาสามัญก็หายไป ได้ ข้าสัญญา หลู่ชินเหลียนพยักหน้านิกายเสียงสวรรค์ข้าได้เข้าร่วมกับเฉินวูแผ่นดินใหญ่โดยมีฮังเจียนเทียนเป็นผู้นำพี่หลู่ท่านจะอยู่ที่แดนสวรรค์ชั้น10แห่งนี้อีกนานขนาดไหน หากเวลาล่วงเลยท่านจะกลับคืนแดนสวรรค์ไม่ได้อีก เฉินเซี่ยงกล่าว นางยิ้มพลางกล่าวข้าเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะกลับไปแต่แรกที่ข้าเดินทางมาที่นี่ก็เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับนิกายเสียงสวรรค์ควบคู่ไปกับแดนสวรรค์เมื่อถึงยามที่แดนสวรรค์ชั้น10ฟื้นฟูเต็มที่นิกายเสียงสวรรค์ของข้าจะกลายเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่ที่สุด แบบนั้นไม่ดี เฉินเซี่ยงขมวดคิ้ว เพราะอะไร นางกล่าวถามด้วยความสงสัย เมื่อยามนั้นมาถึง เจ้าแห่งจักรพรรดิคนใหม่จะถือกำเนิดหากท่านเป็นผู้ที่ทรงพลังที่สุดเจ้าแห่งจักรพรรดิจะหมายตาท่านหากท่านไม่เข้าเป็นพันธมิตรกับมัน มันจะกำจัดท่านให้สิ้นซาก สีหน้าของนางมืดมนในทันทีเจ้าไม่ใช่เจ้าแห่งจักรพรรดิคนใหม่เหรอ เฉินเซี่ยงส่ายหน้าก่อนกล่าวถึงข้าจะสืบทอดหลายๆสิ่งมาจากเจ้าแห่งจักรพรรดิแต่ไม่ได้หมายความว่าข้าเป็นเจ้าแห่งจักรพรรดิคนใหม่ สิ่งที่ข้าสืบทอดมาเป็นเพียงเปลือกนอกต่อให้ข้าฟันฝ่าจนเทียบเคียงเจ้าแห่งจักรพรรดิข้าก็ไม่อาจเป็นเจ้าแห่งจักรพรรดิคนใหม่ได้ ท่านอาจไม่เข้าใจ เจ้าแห่งจักรพรรดิคนใหม่ไม่ได้สืบทอดเจ้าแห่งจักรพรรดิคนก่อนเขาจะมีทักษะเทพและอาวุธเทพที่ทรงพลังเป็นของตนมีผู้รับใช้ที่ทรงพลังเป็นของตน หากเขาต้องการขึ้นเป็นเจ้าแห่งจักรพรรดิที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งหนึ่งในเป้าหมายที่มันต้องกำจัดก็คือข้า มีคนเช่นแบบนั้นอยู่จริงเหรอ นางไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านี้เลยผู้คนมากมายทราบว่าเฉินเซี่ยงได้รับสืบทอดหลายๆสิ่งจากเจ้าแห่งจักรพรรดิจนทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปถึงแดนสวรรค์หากเฉินเซี่ยงเติบโตขึ้นเขาสมควรกลายเป็นเจ้าแห่งจักรพรรดิคนใหม่ มีสิ ท่านคิดว่าขุมกำลังไหนที่ต้องการทำลายโลกทั้ง10และแดนสวรรค์ทั้ง9พี่หลู่ ถึงท่านจะเป็นผู้ที่ทรงพลังในแดนสวรรค์แต่ท่านมั่นใจหรือเปล่าว่าท่านแข็งแกร่งที่สุด เฉินเซี่ยงยิ้ม คำกล่าวของเฉินเซี่ยงทำให้นางหวนนึกถึงเทพยักษ์ขาวเมื่อยามที่ได้พบ นางรู้สึกราวกับนางเป็นเพียงมดตัวน้อยที่พร้อมถูกบดขยี้ได้ทุกเมื่อก่อนหน้านี้ที่นรกแห่งสายฟ้าสวรรค์เจ้าปีศาจยังไม่ทำให้นางรู้สึกเช่นนี้ ถ้าเป็นเหมือนเจ้าว่าเจ้าก็ต้องขยันบ่มเพาะเพื่อจะได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด นางถอนหายใจถ้าแดนสวรรค์ชั้น10แห่งนี้ฟื้นคืนความแข็งแกร่งดังเดิม ตระกูลมังกรจักรพรรดิสมควรปรากฏตัวขึ้นที่นี่พวกเขาเป็นขุมกำลังที่ทรงพลังและเป็นหนึ่งในผู้ที่สามารถบัญชาการโลกทั้ง10และสวรรค์ทั้ง9ได้ ตระกูลมังกรจักรพรรดิคือขุมกำลังที่น่าเกรงขามแต่ผู้ที่น่าเกรงขามไม่ได้มีเพียงผู้เดียวยังมีตระกูลขนจักรพรรดิอยู่ด้วย จู่ๆเฉินเซี่ยงกลับยิ้มข้าว่าข้าคงหยุดพูดคุยกับท่านไว้แค่นี้ข้าจะไปเที่ยวชมร้านค้าในเมืองเพื่อซื้อหาน้ำแข็งโบราณแต่ไม่รู้ว่าร้านค้าพวกนั้นจะกล้าขายหรือเปล่า ถ้าพวกเขาเห็นเจ้าย่อมไม่มีผู้ใดกล้าขาย นางหัวเราะขบขัน หากข้าปลอมแปลงใบหน้า ใครบ้างจะจำข้าได้ เฉินเซี่ยงลุกยืนข้าไปก่อนหลังจากงานเจรจา3ดินแดนสิ้นสุดข้าจะไปเยือนนิกายเสียงสวรรค์ของท่าน หลังกลับออกมาจากบ้านพักของหลู่ชินเหลียนเฉินเซี่ยงก็ปลอมแปลงตัวตนและมุ่งหน้าไปยัดงอร้านค้าขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ที่สุดร้านที่กล่าวถึงมีดินแดนจันทราม่วงเป็นผู้ดูแลร้านแห่งนั้นมีน้ำแข็งโบราณขายแต่เมื่อร้านต่างๆได้ทราบถึงเรื่องศิลาแห่งการรู้แจ้งพวกมันก็ทำลายน้ำแข็งโบราณเพื่อลองเสี่ยงโชคหลู่ชินเหลียนเคยกล่าวว่านางได้รับสมบัติบางอย่างจากน้ำแข็งโบราณแต่นั่นขึ้นอยู่กับโชคลาภหากโชคดีทำลายน้ำแข็งโบราณเพียงไม่กี่ก้อนก็จะพบสมบัติแต่หากโชคร้ายต่อให้ทำลายเป็นหมื่นๆก้อนก็ไม่พบอะไร เรื่องศิลาแห่งการรู้แจ้งกระจายไปทั่วทั้งเมืองทำให้ผู้คนจำนวนมากมายตามหาเฉินเซี่ยงแม้เฉินเซี่ยงจะร่วมเดินทางไปยังที่พักของจักรพรรดินีปีศาจแต่ไม่นานก็จากไปจักรพรรดินีปีศาจเองยังกล่าวว่าเฉินเซี่ยงจากที่พักของนางไปแล้ว ด้วยเรื่องราวทั้งหมดเฉินเซี่ยงจึงต้องยกเลิกความคิดที่จะออกไปซื้อน้ำแข็งโบราณเขาจึงไปพบหลี่โปจุนและเทพยักษ์ขาวทั้งสองขอเฉินเซี่ยงดูศิลาแห่งการรู้แจ้งเมื่อทั้งสองได้รับและใช้สัมผัสเทพตรวจสอบทั้งสองก็พบรูปแบบวิญญาณที่ลึกล้ำจำนวนมหาศาลเหมือนอย่างที่เฉินเซี่ยงพบ ประมุขท่านหยดโลหิตทำพันธสัญญากับมันแล้วท่านทราบวิธีใช้งานมันหรือไม่ ลีโปจุนส่งศิลาคืนให้เฉินเซี่ยง ข้าไม่ทราบ เฉินเซี่ยงหันมองเทพยักษ์ขาวก่อนกล่าวผู้อาวุโส ท่านทราบวิธีการใช้งานมันหรือไม่ ข้าจะไปรู้ได้อย่างไร ในอดีตข้าเคยออกตามหาสิ่งนี้อยู่นานแต่ไม่พบ ศิลาแห่งการรู้แจ้งคือสมบัติในตำนานแม้จะมีผู้เคยครอบครองแต่นั่นเป็นเพียงโชคลาภ เทพยักษ์ขาวสายหน้าศิลาแห่งการรู้แจ้งจะถือกำเนิดขึ้นเพียง 9980 ก้อนแต่หากเทียบกับขนาดของโลกทั้ง10และสวรรค์ทั้ง9ศิลาแห่งการรู้แจ้งถือว่ามีอยู่เพียงน้อยนิด ในยุคสมัยที่รุ่งเรืองที่สุดในอดีตผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในยามนั้นเคยรวบรวมได้ทั้งหมด เฉินเซี่ยงกำศิลาแห่งการรู้แจ้งไว้แน่นก่อนใช้สัมผัสเทพถ่ายเข้าไปภายในสิ่งที่เขาพบไม่ต่างจากก่อนหน้ามันคือโลกแห่งรูปแบบวิญญาณอันไร้ที่สิ้นสุด แม้รูปแบบวิญญาณจะมีจำนวนมากมายมหาศาลแต่น่าแปลกที่พวกมันไม่ซ้ำกันแม้แต่ตัวเดียวพวกมันดูยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบบางตัวเป็นอิสระต่อกันบางตัวเกาะกลุ่มเชื่อมโยงเกิดเป็นรูปแบบวิญญาณที่เกี่ยวพันกันอย่างลงตัว ศิลาแห่งการรู้แจ้งใช้งานเช่นไร มันสมควรทำให้ผู้เป็นนายสัมผัสได้ถึงเต๋าอันยิ่งใหญ่ แต่เหตุใดข้ากลับไม่มีความรู้สึกเช่นนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวในใจเขาพยายามใช้พลังเทพควบคุมรูปแบบวิญญาณจำนวนมากที่อยู่ภายในให้ผสานกันแต่พวกมันไม่ขยับเคลื่อนไหว เมื่อเฉินเซี่ยงลองเคลื่อนรูปแบบวิญญาณเพียงหนึ่งตัวมันกลับขยับไปตามการควบคุมนั่นทำให้เฉินเซี่ยงเข้าใจทันทีว่าการจะควบคุมรูปแบบวิญญาณภายในศิลาแห่งการรู้แจ้งนี้จำเป็นต้องมีพลังเทพอที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงจึงเร่งถ่ายพลังเทพเข้าไปในศิลาแห่งการรู้แจ้งจำนวนมหาศาลเพื่อทำให้รูปแบบวิญญาณจำนวนผสานเข้าด้วยกันแม้มันจะได้ผลแต่รูปแบบวิญญาณก็เคลื่อนไหวอย่างช้าๆและเผาผลาญพลังเทพไปเป็นจำนวนมาก การควบคุมให้รูปแบบวิญญาณเคลื่อนไหวส่งผลให้การโคจรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมทำให้รูปแบบวิญญาณที่เป็นเอกเทศเริ่มผสานกลายเป็นรูปแบบวิญญาณที่มีความสัมพันธ์ต่อกัน ต้องผสานรูปแบบวิญญาณจำนวนมหาศาลเหล่านั้นเข้าด้วยกันเพื่อทำให้รูปแบบวิญญาณของศิลาแห่งการรู้แจ้งสมบูรณ์เฉินเซี่ยงกล่าวในใจ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ